อันคำว่าพระสุคตหรือว่าสุขโต ความหมายที่หนึ่งก็คือพระองค์นี้ผู้มีทางอันเสด็จไปงาม ก็คือพระองค์นั้นเสด็จไปตามอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดนั่นเอง ที่สองพระองค์นี้เสด็จไปสู่ที่อันดี ที่ที่ไปของพระองค์นี่ดีจุดหมายปลายทางของพระองค์นี่ดีที่ที่พระองค์เสด็จไปนั้นก็คือพระอมตะนิพพาน นะความสิ้นตัณหาเป็นธรรมะที่ไม่ตาย นั้นความสิ้นนิพพานหรืออมตะนิพพานนั้น ไม่ควรที่เราจะนึกว่าโอ้โหเป็นสถานที่ที่ใดที่หนึ่ง ในโลกของจินตนาการของเราที่จินตนาการขึ้นพระองค์ทรงแสดงว่าพระนิพพานนั้นไม่อยู่ในวิสัยแห่งตรรกะ เรานึกยังไงก็นึกไม่ถูกอ่ะ เพราะว่าภาลปุถุชนนั้นรู้ไม่ได้โดยแม้ความฝันเหมือนกัน สวรรค์เนี่ยยังฝันว่าได้ไปบ้างเลยนะแต่นิพพานเนี่ยหมดสิทธิ์เลยเพราะอะไรเพราะว่านิพพานไม่ใช่สวรรค์ เพราะนิพพานนั้นเป็นธรรมะเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา คนที่จะรู้จักนิพพานดีคนนั้นจะต้องรู้จัก นิพพานนี้แปลว่าความสิ้นตัณหาใช่ไหม คนที่รู้จักนิพพานดีคนนั้นจะต้องรู้จัก ตัณหา คนที่รู้จักตัณหาดีก็แสดงว่าคนนั้นจะต้องรู้จักผลของตัณหา ผลของตัณหาเป็นชื่อของทุกขอริยสัจ ตัณหาก็คือสมุทัยอริยสัจ นิพพานก็คือธรรมะเป็นที่สิ้น ตัณหานั้นธรรมะที่สิ้นตัณหานั้นน่ะคนนั้นจะต้องรู้จักทุกข์กับสมุทัยจึงจะรู้จักทุกขนิโรธ เห็นไหม คนที่รู้จักทุกขนิโรธดีนั้นจะต้องรู้จักทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาคือการแทงตลอดอริยสัจนั่นเอง อันพระองค์นั้นเสด็จไป อมตะนิพพาน อย่านึกว่าก้าวไปนะไม่ใช่เดินด้วยนะไม่ได้ขี่ยานไปนะ ไม่ได้นั่งรถนั่งเรือนั่งเครื่องบินนั่งอะไรไปสักอย่างหรอก แต่พระองค์นี้เสด็จไปด้วยอริยมรรค จึงถึง พระนิพพานอันนี้ก็เป็นชื่อของคำว่าสุคตสุคตหรือสุขโต